สำหรับใครที่ชอบรับประทานน้ำใบเตย หรือว่าทานขนมที่มีส่วนประกอบของใบเตย รู้หรือไม่ว่าใบเตยมีประโยชน์สุขภาพมากขนาดไหน รับรองหลายคนแทบคิดไม่ถึง สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nava DIY ใบเตยเป็นสมุนไพรไทยที่มีทั้งกลิ่นหอมและประโยชน์ ใบเตยช่วยในการฟื้นฟูสุขภาพร่างกาย ที่บอกเลยว่าเกินขอบเขตมากไปกว่าแค่ใช้สีผสมอาหาร เพิ่มกลิ่นหอมให้กับอาหารซะแล้ว การดื่มน้ำใบเตยวันละสองแก้ว เช้าและกลางวัน จะช่วยทำให้อาการอ่อนเพลียที่มีอยู่หายไปครับ นอกจากใบเตยจะมีฤทธิ์ในการบำรุงกำลัง และระบบประสาททำให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่ามากยิ่งขึ้น เอาล่ะครับ เราไปดูประโยชน์จากใบเตยกันว่ามีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่ง ช่วยในการบำรุงสมอง ระบบประสาท ทำให้สดชื่น แก้อาการอ่อนเพลีย โดยนำเอาใบเตยสดมาต้ม ดื่มวันละสองเวลา เช้าและกลางวัน แนะนำว่าควรดื่มน้ำใบเตยเย็นๆ และไม่ควรใส่น้ำตาลลงไปครับ ถ้าใส่ก็จะใส่มากจนเกินไป ข้อที่สอง ช่วยในการบำรุงหัวใจ ลดความดันโลหิต เตยเป็นพืชสมุนไพรสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง เพราะมีสรรพคุณช่วยในการบำรุงหัวใจและหลอดเลือด รวมทั้งช่วยในการปรับความดันโลหิตให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ โดยการนำเอาใบเตยสดมาต้มน้ำ ดื่มวันละสองเวลาเช้าและเย็น ประโยชน์ข้อที่สาม ช่วยในการขับปัสสาวะและรักษาโรคเบาหวาน นำต้นและรากของใบเตยหนึ่งกำมือมาต้มน้ำ ดื่มทุกวันวันละสองเวลาเช้าและเย็น จะช่วยขับปัสสาวะ และบรรเทาอาการของโรคเบาหวาน ประโยชน์ข้อถัดมาช่วยรักษาอาการของรังแคบนหนังศีรษะ นำเอาใบเตยสดประมาณ สองถึงห้า ใบครับ มาบดให้ละเอียดจนมีลักษณะคล้ายกับผงแป้ง แล้วนำมานวดศีรษะเป็นประจำ จะช่วยลดรังแคบนหนังศีรษะของเราได้ ประโยชน์ข้อถัดมาช่วยย้อมผมดำ นำใบเตยมาย้อมผมให้ดำเงางามได้ครับ โดยใช้ใบเตยสดๆ จำนวนหนึ่งนำมาต้มจนเป็นน้ำสีเขียวเข้ม จากนั้นนำมาผสมกับน้ำลูกยอต้ม แล้วนำมาหมักผมจะช่วยทำให้ผมกลับมาดำเงางามได้ ประโยชน์ข้อถัดมาใบเตยช่วยในการบำรุงผิวพรรณ ใบเตยมีสารทางยาที่ช่วยในการรักษาโรคผิวหนังได้ จึงสามารถนำใบสดมาปั่นและพอกผิวบริเวณผิวหนังให้มีความสดใสได้เช่นกัน ใบเตยเป็นพืชผักสมุนไพรที่สามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาด หรือหากจะปลูกไว้เองที่บ้านก็ดีไม่น้อยครับ เพราะเตยนั้นสามารถปลูกและดูแลได้ง่ายมาก และเพื่อนๆชอบรับประทานน้ำใบเตยบ้างหรือไม่ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ไม่อยากพลาดคลิปใหม่อย่าลืมกดติดตามและแชร์เรื่องราวดีๆนี้ให้กับคนที่คุณรัก สวัสดีครับ